โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกท่าน พบกับผมอีกเช่นเคย บ่าวเขินอีกเช่นเคย วันนี้นะครับเราก็จะมาประกอบ รถประกอบเครื่องนะครับ เครื่องซิ่งเอากาวนะครับ ตอนนี้เรากำลังทากาวนะครับเรากำลังประกอบเข้ามา สาเหตุคือข้อขาดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูว่าข้อขาดมันเป็นยังไง ทุกคนเงียบกันทำไม ที่เขาทาลายเนี่ย
ไปเดี๋ยวพอไป
เอาเอาเอา พี่จะถูกนะ ตอนนี้อยู่กับชอเอการช่างนะครับ คันนี้วิ่งเท่าไหร่ครับช่าง
ร้อยยี่พอแล้ว
ร้อยยี่น้อยไม่เอาเยอะใช่ไหมกำลังอัดร้อยห้าสิบ ใช่ครับ
ตัววัดกำลังอัดเนี่ย
อย่าถามหาครับพัง
<laughs> ตั้น
มันพังครับมีเด็กชายคนหนึ่งทางไกลก็ทำพัง
เจ้าตั้นเจ้าตั้น
เจ้าตันครับในนามวงการเจ้าตัน
ทำไม
คุณกิติศักดิ์
เขาไม่ปลดกำลังอัดออกแล้วเขาก็ปล่อยออกนะครับมันก็ระเบิดดังตั้ม แล้วมันก็วัดไม่อยู่ครับ ตอนนี้ลูกยางกระเด็นกระดอนไปไหนแล้วไม่รู้ ผมก็เลยต้องจำใจจะซื้อใหม่
หาเสียง
ใจเย็นครับพี่ พูดออกก่อน
รอไม่ต้องออก
ก็เดี๋ยวดีว่ามันถ่ายยาก
เดี๋ยวเสร็จแล้ว
ก็จะเร่งเดิม เอามาอีกเอามามาบีบเอง
พี่พี่เขาตอบแหละ
ก็แบบชิวๆบ้านชอเอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอา
ดูครับอะไรรถรถเต็มบ้านนะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
รถเต็มบ้านนะ ทำไม่เสร็จสักคัน คิวงานเยอะจัด
เดี๋ยวนี่มาแห้งแล้วนะ
กาวแม่งแห้งดูกาวอะไรแม่ง
อ๋อ เอาพี่ถ้าได้ประเก็นมานี่จะรื้อใหม่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเอาฟองนี้ใส่นี่เป็นมันเครื่องให้
โอ้ทำแบบทำแบบฉันพูด
โคตรแย่อะ
น้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนไปเย็นเนาะ นี่นะอ่ะเดี๋ยวจัดเองนะ
อืมเปลี่ยนเมื่อเย็นเลย
อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะเราก็จะมาดูในชอเอกำลังประกอบ นะโอ้ชอเอเซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์นะชอเอ เห็นไหม
ไม้เหม็นนี้จะไม่เซ็นเซอร์เลยไม้เหม็นนี้
อันนั้น My Minute อันนี้เรา My Mate แปด
เขาไม่เห็นตัวช่องบินนะเนี่ย
เขาไม่กลัวไงแต่เราเฮ้ยเราเป็นเด็กน้อยเราอย่าเพิ่งอันนี้
สิบเอ็ดล้าน
ซีเรียสอะไรเนี่ยครับเราก็ โอ้เดี๋ยวอันนี้เราไม่ให้ดูนะครับเก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้เราจะไม่โชว์ อันนี้มันเป็นสูตรลับของทางร้าน
เก็บเหี้ยวางไว้ตรงนั้นเลย
ไม่ได้ครับเราห้ามเห็นทางไหน
ปอนมา
ขอครับนี่ครับ โอ้ช่างเอนี่อะไรมา ก็แบบนั่งชิวๆอะครับ ยังครับยังครับ ทุบยังครับทุบนี่หน่อยครับทุบแกนเกียร์หน่อย อืมไม่มีอะไร ลงครับลงนะครับอีกครับอีกทีนึงครับ โอเคครับเนี่ยครับตอนนี้เราก็ประกอบอย่าง ต้องเช็ดไหมลูกพี่
ประมาณ
เช็ดเลย เนี่ย อันนี้รถรถอ่า
น็อตเบอร์อะไรเอ้ยใครเบอร์อะไรขายมา
เบอร์แปด ไม่ใช่น็อตดำพี่ยาวๆนี่นะนี่อันนี้น่าจะเป็นชักเจ็ดนะเราใส่อะไรเป็นชักเจ็ด หัว หัวหัวเสียก คันนี้นะครับเป็นรถของที่เราทำเป็นคาบูใช่ไหมท่าน ทำเป็นคาบู <laughs> อ๋อยกใส่คันนี้
เฮ้ยรถหายไปไหนหมดวะ
ไม่รู้เด้อใครเปิดออก
มีสิบเอ็ดตัวน่ะ
เนี่ยจับได้ดี
ตัวนึง
มีกูเก็บมันเนาะ
อืม
มีจะให้ ตัดกันเนี้ยไปขโมยมะม่วงอีก
โอ้
ทำอะไรนะ
ขโมยมะม่วง
โอ้นี่ครับแผนการร้าย
ฮะ
ขโมยมะม่วง
นี่ครับอ่าชอเอมีกำลังใจดีๆนะครับก็คือ
อ๋อ ขโมยมะม่วง
เออ
อ่าคุณภรรยาเขานั่งอยู่ข้างๆนะครับ
นี่ นี่เดี๋ยวพี่ไปหาอันนี้เจอเลย
เออเองเอาไปสอยไหมทำตะขอไปนะ
ไม่ได้เขา
เขาไม่รู้หรอกว่าเราเป็นใคร
อ่าไหน
ไม่ได้
เฮ้ยนี่เดี๋ยวพาเฮ้ยเดี๋ยวพาไปนี่หมู่สิบสี่ฝั่งนี้ ต้นนั้นที่กูไปขโมยไก่ต้นอ่ะ
เออต้นไหนก็ได้ที่เจ้าของเขาไม่อยู่
ต้นภาษีนะ
หรือต้นภาษีน่ะ
ต้นสูงแต่อันนี้ลูกใหญ่พี่เดี๋ยวไปเอามาให้สักสาม
เออเออไปแล้ว ลูกใหญ่มันแข็งด้วย
ลองดู
ตรงไหนหน้าบ้านภาษีเหรอ
เนี่ยพอออกไปเลี้ยวขวาเนี่ย
ไม่ตรงตรง ตรงซอยอ่ะตรงซอยตรงนั้นอ่ะ
ตรงศาลศาลพระภูมิอะมันจะซับ
มันเป็นมะม่วงพันธุ์อะไรอะ
ก็ว่ามันใหญ่พันใหญ่อะ
เออเนี่ยเราค่อยลอง
เฮ้ยลูกละห้าร้อยด้วย
ยำ
เขาไม่ว่าหรอกวันนั้นเนี่ยไปขโมยไก่ต้นเขาบอกเอาเลยลูกเอาเลยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
มองไม่เห็น
ไม่ไหวแล้วช่างผมไม่ไหวแล้วครับ เดินวิ่งงานทั้งวันนะครับ
ไม่มองมองไม่เห็น ไม่ได้ลุก
ก็แบบก็แบบไม่อยากจะโม้ครับก็ดูก็ดูเอาอะครับ
นอนกลางเวรเนาะเพิ่งตื่นห้าโมงหกโมง
ก็ดูครับชอเอชอเอทำให้ดูครับ คันเนี้ย <laughs> ช่างใจเย็น
ลุกดีกว่า
ค่อยๆไข
ใช่ไหม
หมุนข้อดิหมุนข้อดิ เฮ้ยลื่นว่ะ เกียร์ลื่นว่ะเกียร์ลื่นว่ะขอดูนะ
ยกล้อเลยนะอืม
เกียร์ไม่ลื่น
อ๋อ
เรื่องไงดูปืนก็ไม่เปลี่ยน
เอาลูกปืนเดิมมันต้องนี้ดิ
พอเก็บตังค์เลยหมื่นหนึ่งเดี๋ยวพาทำแรง
มาเถอะจะพากันทำกันด้วยกันในหมื่นหนึ่งเฮ้ยพี่มันเป็นสูตรลับของทางร้านเราจะไม่พูดกัน
เนี่ย ทำสามพันนะ
<laughs> พัน
เจ็ดพัน ไม่รอกิน
<laughs> ทำสามพัน นี่ครับเราก็เป็นสูตรครับเราเครื่องมือครับเครื่องมือเราก็เพียบพร้อมครับพร้อมทุกอย่างครับ อันไหนเราไม่พร้อมเรายืมครับ
อืม
เราไม่อยาก
ครั้งแม่ซื้อมาได้ท่อนี่แหละ ท่อแตก ไม่ได้แตกหรอก
อืมชิวๆครับเราเราก็กินกินหน่อยกินของอร่อยอร่อย
รั่วรั่ว
เฮ้ยไม่แกะหมูท้ากินนะ
กินเนี่ย กินไหมล่ะ
อืม
เดี๋ยวป้อน
รีบกิน
ตากินเอง
รีบกินจะยกเครื่องลง
อันนี้อยู่ท้อง
หืม
ต้องไปกินข้าว
รีบกินจะยกเครื่องลงเครื่องรถกู
เครื่องลงไหน ใส่โคมกู
คุยกันแล้ว
ใส่ไม่ได้ไหม แล้วก็ถ้าเกิดใส่โครงก็ก็เอาไปเอารถมาแล้วก็ประกอบช่วย
สรุปสรุปเอาไง
แล้วแค่นั้น
ช่วยกันประกอบ
ก็ตามนั่นแหละง่ายๆกัน
แล้วจะแกะหมูกระทะนั่งป้อนตัวเองนะ
เอาเอาอันนี้ลงให้พี่หน่อย โอ้ ตัดยกเครื่องตั้งตั้งตั้งนั่น
งานอะไรเนี่ย นี่ครับสาเหตุเก่าข้อขาดนะข้อเอาข้อเก่าดูท่านเอาข้อเก่านะ
ไหนวะกูโยนมาไหนอะ
เอาข้อเก่าผมดูบ้านก็จะรกๆหน่อยครับยังไม่ได้เก็บ
แม่งอะไรก็ไม่ล้างลูกปุงลูกปืนก็ไม่ล้าง
ล้างแล้ว
แล้วโอ้เครื่องฉีดน้ำแรงดันอัดเลยนะ
ลูกปืนนะนี่ไง
เนี่ย ขาดนะนะ เขาขี่ยังไงให้ขาดเนี่ยเหตุการณ์เอาเล่าดิ เกียร์ไหนอะโปงล้างอะ เกียร์สามโปงล้างอะ จริงทุกคน
ไม่แช่ตู้เย็น
ไม่อยากจะโม้หรอก ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยว
เนี่ยโซ่ลุงโซ่ลิ้นก็ไม่ล้างนะ
เห็นยำเขายำมะม่วงเป็นแซ่บ
อะไรนะ
โซ่ลิ้นนะ
เช็ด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 พอ ก็ ก็ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยว ก็ประกอบแค่นี้ก็ไม่ได้จะมาสอนแล้วก็จะมาเล่าสู่กันฟังเฉยไม่ได้ลงคลิปนาน ก็ไปละแค่นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อืม
ตอนนี้ติดเครื่องนะครับก็เนี่ยก็แบบว่าสตาร์ทตั้งนานไม่ติดครับว่า ก็ทีเดียวติดอะครับไม่อยากจะโม้หรอกแต่ดูช้อยเอกกำลังจูนเดี๋ยวรอน้ำมันขึ้นหัวแป๊บนึง ข้อโคตรแน่นอะดูว่า ไม่ได้ไม่ดังหรอก ไม่ได้เปิดเอาคุณไหม
เว้นอัดหน้าจอแน่
เดี๋ยวเขาทำอะไรกันไม่รู้ นะครับนี่ก็เป็นอ่านี่ครับนี่จะเป็นพี่แจนนะครับที่เราคอยดู
ดูอะไร
แต่ชิวๆนี่ก็เป็นชอยเอครับที่ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ อย่างนี้ครับมันแรง
เออพี่ว่าติดมาขันนี้ นี่เลย
อะไรครับตอนนี้มีเหตุการณ์อะไรครับ
เออขันแน่นนะ
แล้วแบบว่ากำลังใจดีๆนะครับโอ้ชอยเอพุงออก บางพี่ อ่าไปแล้วกันนะทุกคนเนี่ยตอนนี้ก็จะมาโชว์ว่าเครื่องติดแล้วไปแล้วจุ๊บๆ
ลองเครื่อง